แต่ ฉันรู้สึกดี
I feel better after God told
ขึ้นหลังจากที่พระเจ้าบอกฉัน ว่าคนที่เชื่อ
the people who believed him or worked for him,
ในตัวเขา เจิมตำหรือทำงาน ให้กับเขาหรือ
work with him or help him in any way, they are secretly Maya's believers,
ทำงานร่วมกับ เขา หรือช่วยเหลือเขาในทางใดก็ตาม พวกเขาเป็นผู้เชื่อใน มายา อย่างลับๆ
even if they are my so-called God's disciples
แม้ว่าพวกเขาจะเป็นที่เรียกว่าลูกศิษย์ของ พระเจ้าของฉัน
and were initiated by me.
และ ได้รับการประทับจิตจาก ฉันก็ตาม
Yeah, that makes sense because
มันสมเหตุสมผล
some people came in just to spy on my
เพราะบาง คนเข้ามาเพียงเพื่อสอดส่องกลุ่มของ ฉันด้วย
group also. That I found out
ที่ฉันค้นพบก็มีอยู่ไม่ น้อย
quite a few. And some come in just for any other reason,
และบางคน เข้ามาเพียงเพราะ เหตุผลอื่น
not for a
ไม่ใช่เหตุผลอันสูงส่ง
noble reason, like not wanting to know God or anything.
เช่นไม่ ต้องการรู้จักพระเจ้า หรืออะไร
Just too many things, and it's not,
มีหลายอย่างเกิน ไป และมัน
it's too ugly for me to mention all that.
น่าเกลียด เกินไปสำหรับ ฉันที่จะพูดถึงเรื่อง ทั้งหมดนั่นเอาล่ะ
All right, so that's one thing.
นั่นเป็นอีกสิ่ง หนึ่ง
This kind of evil, like
ปีศาจชั่วร้ายอย่างเจิ่ม ตำห
Tang Tam, or he calls himself Ruma,
รือเรียกตัวเองว่ารูมาหรือ ชื่ออื่นๆอีกมากมาย
or many other names. He calls himself Saint John.
เขาเรียกตัวเองว่านักบุญ จรขณะที่ข่มขืนพระแม่ชี
While just rampantly raping monks, nuns,
เด็กๆและผู้ที่เปราะบางอย่างบ้าคลั่ง
children, and any vulnerables. Oh God, how dare he?
โอ้พระเจ้า
And then
เขาช่างกล้า และ ยังมีพระ
many other monks, nuns, and priests, and so-called renunciates people do the same,
แม่ชี และบาทหลวง อื่นๆจำนวนมากรวมถึงผู้ที่เรียกตนว่าผู้สละทางโลกทำแบบเดียวกัน
and or
และหรือ
they're preaching all wrong things.
พวกเขาเทศนาแต่สิ่งผิดๆ
And they themselves are emitting this kind of dark energy.
และพวกเขา เองก็กำลัง ปล่อยพลังงานมืดประเภทนี้ออกมา และนั่นจะ
And that will attract all the dark energy people.
ดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานมืดทุกคน
And the more they attract them together,
และยิ่งดึงดูดกันมากเท่าไหร่พลังงานลบในโลกนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่ง
the negative
ขึ้นเท่านั้น
energy in this world becomes stronger, blinding people
ทำให้คนตามืดบอดมาก ขึ้นมากขึ้น
more and more
ส่งอิทธิพลมืดต่อรัฐบาล
darkly influencing governments, important
ผู้นำคนสำคัญสำคัญ
leaders to make wrong decisions,
ให้ทำการตัดสินใจผิดๆ และสร้าง ปัญหาให้กับโลก
to make trouble in the world. And the more people
และยิ่ง ผู้คนไม่ระลึกถึงพระเจ้า
are not remembering God, not praying to God,
ไม่อธิษฐานต่อพระเจ้า ไม่สรรเสริญพระเจ้า
not praising God, not taking refuge in God, and the lower
ไม่พึ่งพาพระเจ้า ดังนั้นพลังงานของโลกก็จะยิ่งตกต่ำลง
the world's energy will get. And the more disasters, the more
และยิ่งเกิดภัยพิบัติมากเท่าใด ความทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น
suffering will be upon the people on this planet.
ต่อ ผู้คนบนดาวเคราะห์ดวงนี้
That's what I'm worried about.
นั่นแหละที่ฉันกังวลอยู่ เพราะ อิทธิพลของพลังงานเชิงลบ
Because the influence of the negative energy <sighs> is impossible to describe.
ไม่อาจ บรรยายได้
But you can see that.
แต่คุณ ก็เห็นมันได้ ถ้า คุณเห็นพวกที่เรียกว่าพระหรือบาทหลวง
If you see some of the so-called monks or priests, the real, real Maya
และลูก น้องมายาแท้จริง อย่างแท้จริง
subordinates, go to any country, that country has more disasters.
ไปที่ประเทศ ไหนประเทศ นั้นก็จะมีภัยพิบัติมากขึ้น
And we have a lot of them,
และเรา ก็มีพวกนั้นอยู่ มากมาย
a lot of so-called
พวกที่เรียกว่าบาทหลวงปลอมแม่ชีปลอมพระ
false priests, false nuns, false monks, false
ปลอม อาจารย์ปลอม อยู่ทุกหนทุกแห่งแม้แต่โป๊ปปลอม
masters, everywhere. Even the false pope. Everywhere we can
ทุกหน ทุกแห่งเราจะพบเห็นคนศักดิ์สิทธิ์ปลอม
see false holy persons. They're supposed to
พวกเขาควรจะเป็นสาวกของอาจารย์ผู้
be the followers of the noble,
สูงศักดิ์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
holy masters, ascended ones.
หรือแม้แต่ทุกวันนี้
Or maybe even
มีอาจารย์ เยอะเหลือเกิน
nowadays, there's so many masters, <laughs> they are all false.
ล้วนแต่เป็นอาจารย์เท็จทั้งสิ้น อย่างน้อยก็ส่วนใหญ่
Well, at least the majority. If you look around with your wisdom eye, yeah,
หากคุณมองไปรอบๆด้วยดวงตา แห่งปัญญา คุณจะเห็น ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับ
you will see Most of them are below
ต่ำกว่าระดับที่ 3 ซึ่ง
the third level,
หมายความว่า
meaning they are still in the three worlds,
พวกเขายังคงอยู่ในสามโลก หรือก็คือโลกที่ทำลายล้างได้ทั้งสาม
the three destructible worlds.
โลกหากพวกเขาไม่สามารถปลดปล่อยตนเองออกจาก
If they cannot liberate themselves
สามโลก
to be out of the three trapping,
แห่งการกักขัง การปนเปื้อนและการทำลายล้างได้
contaminating, and destructible worlds, even though
แม้ว่าจะเป็นสวรรค์
they're heavens, but
แต่ก็ไม่ใช่สวรรค์ที่หลุดพ้น
not liberating heavens. If they cannot liberate themselves from all these traps and lower worlds,
หากพวกเขาไม่สามารถปลด ปล่อยตนเอง จากกับดักและโลกที่ต่ำกว่าทั้งหมดนี้ได้
how can they liberate any of their followers?
พวกเขา จะปลดปล่อยสาวกของพวกเขาได้อย่างไร นั่น เป็นเรื่องง่ายมาก
That is very simple. They themselves are still slaves to fame
พวกเขาเองยัง คงเป็นทาสของชื่อเสียงและโชคลาภ
and fortune inside their hearts,
ในใจของพวกเขาหรืออาจจะแสดงออกมาโดยผ่านวิถีชีวิต
or even manifested outside by their lifestyle and their way of doings and by the way they just dive in their noses into
วิธีการทำ และโดย วิธีที่พวกเขา เพียงแค่ดำดิ่งลงไปว่าเงินอยู่ที่ไหน
where money is. Then you can see that
และคุณจะเห็นได้ว่าคน เหล่านั้นส่วนมากไม่
most of them are not worthy at all to be called
สมควรที่จะเรียกว่าครูหรืออาจารย์หรือบาทหลวง
teachers, masters, priests, or monks.
หรือพระเลย
Those are holy names,
พวกนั้นเป็นชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ ตำแหน่งอันสูงส่ง
noble positions, noble titles
คำบรรดาศักดิ์อันสูงส่ง ควรมอบให้แก่ผู้ที่คู่ควรเท่านั้น
that should be bestowed upon only those worthy ones. But most of them are not.
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่ นั่น เป็นเรื่องที่น่าเศร้า
That is a sad thing.
และเรามีพระปลอมจำนวน
And we have a lot of these fake monks, like the
มากเหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงบอกเราว่า
Buddha told us how to identify these fake monks.
จะระบุพระปลอมเหล่านี้ได้ อย่างไร
There are so many of them then.
มี มากมายเหลือ เกิน
After Ananda had repeated the question three times, the Buddha told him, "After my nirvana, when the Dharma is about to extinct, the five mortal sins will foul the world, and the demonic way will flourish exceedingly. The demons will become monks to spoil and wreck my way. They will wear like mundane people's dress, also with sash for monks. They will delight to show off multicolored precept sash or kashaya. They will drink wine and eat meat, killing living things in their desire for fine flavors. They will not have compassionate minds and will hate and envy each other." The Ultimate Extinction of the Dharma Sutra.
และพวกเขายัง
And they are even in the free and
อยู่ในอเมริกาที่เสรี กล้าหาญและสดใสอีกด้วย
courageous and bright America. The worshipping of Satan
การบูชา ซาตานเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย
is legal,
และได้รับอนุญาต
is allowed. Yes, so that they can kill babies, sacrifice virgin teens, girls and boys,
เพื่อที่พวกเขาสามารถฆ่าทารกได้ สังเวยเด็กหนุ่มสาวบริสุทธิ์เด็กหญิงชาย และพวกเขาทุก
and
คน
they are all allowed
ได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้น
to do that. Their churches are allowed, but then all these sacrifices of living humans are in secret, of course.
โบสถ์ของพวกเขาได้รับอนุญาต แต่แน่นอนว่าการสังเวย ของมนุษย์ที่มีชีวิตทั้งหมดนี้ ทำขึ้นอย่างลับๆ ถึงอย่าง นั้นรัฐบาลก็ควรจะ
Even then, the government should know that, but they just let it be.
รู้เรื่องนั้น แต่พวกเขา กลับปล่อยให้มันเป็นไป
I remember
ฉันจำได้ว่าในช่วงที่ กระแสความนิยม
during the time when it was the peak trend of the people in
สูงสุดของผู้คนใน อเมริกา
They pitch against each other.
พวกเขาจะ แข่งขันกันฝ่ายหนึ่งสนับสนุนการทำแท้ง
One was for abortion,
อีกฝ่าย หนึ่งสนับสนุนชีวิต
one was for life.
และในช่วงเวลานั้น
And during that time,
โบสถ์ซาตานแห่งหนึ่ง
one of the satanic churches, I read in the news,
ที่ฉันอ่านจากข่าว
even sued the
ยังฟ้อง รัฐบาลในพื้นที่ของ
government of their area for being pro-life, meaning against abortion,
ตน ที่สนับสนุนชีวิต หมายถึงต่อต้านการทำแท้ง
because
เพราะพวกเขาไม่
like that,
สามารถสังเวยทารกอย่างเปิดเผยได้
they were not able to sacrifice babies openly. Oh my God.
โอ้พระเจ้า มันไม่ฟังดูเหมือน
Doesn't it sound like hell to you?
นรกสำหรับคุณเห รอ
It does to me.
สำหรับ ฉันมันใช่ คุณสังเวย
You just sacrifice a life like that just to worship Satan.
ชีวิตชีวิตหนึ่ง เพื่อบูชาซาตาน
So
ลอง จินตนาการดูว่า
imagine some people even follow this kind of doctrine.
บางคนยัง ปฏิบัติตามหลักคำสอนประเภทนี้อยู่ เราควรเคารพ
We're supposed to worship God,
บูชาพระเจ้าไม่ใช่ซาตาน
not the devil. But they do have churches even, and openly sacrifice babies like that, daring to even sue the government
แต่พวกเขามีโบสถ์ด้วย และทำการสังเวยเด็กทารกอย่างเปิด เผย กล้าแม้แต่จะฟ้องรัฐบาลอเมริกา
of America for not letting the abortion become
ที่ไม่ยอมให้การทำแท้งถูกกฎหมายเพราะพวก เขาจะไม่สามารถสังเวยได้
law so that they cannot sacrifice babies in their churches.
เด็กทารกในโบสถ์ได้
Oh my God,
โอ้พระเจ้า
I
ฉันแทบจะล้มลง
almost collapsed when I read that news.
ตอน ฉันอ่านข่าวนี้ โอ้ฉันทนไม่ได้
Oh, I could not bear it.
The Satanic Temple based in Salem, Massachusetts is suing over the current Idaho abortion ban. The Satanic Temple says the state violates its members' religious freedoms. The temple argues the law violated the right to engage in what they call the satanic abortion ritual.
This isn't the first time this organization has fought back against abortion restrictions, including here in Texas. Their officials say they are ready to help members who want an abortion within the first 24 weeks of pregnancy fight this law. The group says its members are exempt from SB 8 under the Texas Religious Freedom Restoration Act, which bans government from infringing on religion. The group's lawyers also sent a letter to the Food and Drug Administration last week, demanding members have access to abortion pills, which they say members use, quote, in a sacramental setting.
โอ้โธ่
Oh man,
เอ๋ย
you see, and this kind of churches
และโบสถ์ ประเภทนี้ที่บูชาซาตานและทำสิ่งที่โหดร้ายและ
who worship Satan and do such brutal, evil things like sacrificing babies and children will also create very bad and dark energy,
ชั่วร้าย เช่นการสังเวยทารก และเด็ก จะสร้างพลังงานที่ชั่ว ร้ายและมืดมน ทำให้พลังงาน มืดแข็งแกร่งขึ้นใน
make the dark energy stronger in their area
พื้นที่ของพวกเขาและแพร่ กระจายไปยังละแวกใกล้เคียง
and spread it out to the neighborhood. And it becomes more trendy to have abortions.
และการทำแท้งก็เริ่มเป็น กระแสมากขึ้น
And that kind of energy, that kind of attitude,
และพลังงานแบบ นั้นทัศนคติแบบนั้น และ กระแสแบบนั้น
that kind of trend will influence many
จะส่งผลต่อผู้หญิงที่น่าสงสารและ
poor, vulnerable women.
เปราะบางจำนวนมาก
And that makes abortions become more and more in numbers.
และทำให้การทำแท้งมีมากขึ้นเรื่อยๆ
And we are just killing our own babies like that.
และเราก็แค่ฆ่าลูกของตัวเองแบบนั้นหรือ
But such
แต่โบสถ์เช่นนั้นก็ได้รับอนุญาต
churches are allowed. And while, for example, me,
และในขณะ ที่ตัวอย่าง เช่น ตัวฉันพูดแต่เรื่อง
talking only good things, trying only to help people physically, mentally,
ดีๆ พยายาม เพียงเพื่อช่วยเหลือผู้คน ทั้งทางกายใจและจิตวิญญาณ
and spiritually,
ฉันกลับได้รับความยุ่งยาก
and being given hard time.
นับตั้งแต่ฉัน
Ever since I begin my
เริ่มภารกิจนี้
mission, not just now only,
ไม่ใช่แค่ ตอนนี้เท่านั้น
I have to really live my life in always a protective kind of spirit.
ฉันต้อง ใช้ชีวิต อย่างปกป้องตัวเอง อยู่เสมอ
It's not always comfortable that you cannot trust the world.
มันไม่สบายใจเสมอที่คุณไม่สามารถ ไว้วางใจ โลกได้ ทุกปีมีเด็กสูญหายหลาย
Every year, thousands of children are missing.
พันคน ไม่มี ใครอยากตามหาพวกเขา
Nobody wants to find them.
พวก เขาเพียงพยายามทำเป็นสัญลักษณ์
They just try to symbolically and then just the event die down.
และปล่อยให้ เหตุการณ์นั้นค่อยๆเงียบไป ผู้หญิง ก็สูญหายผู้ชายก็สูญหายเช่น
Women also missing.
กัน
Men are also missing.
ทุกที่ไม่
Everywhere,
เพียงแต่ ในอเมริกาเท่านั้น
not just in America. But in America, they published these events more, I think, more than other countries.
แต่ใน อเมริกาพวกเขาเผย แพร่เหตุการณ์เหล่า นี้มากกว่า ฉันคิดว่ามากกว่าประเทศอื่น และตอนนี้
And now even Europe, they also begin
แม้แต่ยุโรป พวกเขาก็เริ่มตรวจสอบเรื่องนั้นแล้ว
to check that out. But not much
แต่ก็ยังไม่ทำอะไรมาก
has been done and not much is being done.
และยังไม่ได้ กำลังจะทำอะไรมาก
And I don't know how much will be done.
และฉัน ไม่รู้ว่าจะมีการจัดการมากน้อยเพียงใด
Last year, more than 270,000 women and girls went missing across the country.
You get reports of missing children in Western New York almost daily.
Missing. Girls, boys, black, white. These are the faces of missing young people across the state. Closer to home, he is still missing. She was missing and later found dead. And more often than you may think, families are dealing with kids missing.
What can law enforcement and what can government do?
Take it more serious. Listen. Pay attention. These children are missing. It's just not a simple runaway situation.
What do you think happened?
I have a father that is missing since 1988 on Father's Day.
Every year, hundreds of thousands of people go missing. People like Natalie's father.
The police told us the only thing we can do is report him missing. I was so upset.
I think because I'm in search and rescue, I get to see things that most people don't. I get to see all the people that go missing, and as I was paying attention to that, I noticed that there's a lot of people that go missing that we never look for. I always wondered who's looking for those people if I'm not. And then sometimes nobody.
โบสถ์เหล่านี้พวก
These churches, they worship Satan, they worship the devil.
เขาบูชาซาตาน พวกเขาบูชาปีศาจ หากได้รับอนุญาต
If allowed, then more people will fall into that group,
ผู้คนก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นมากขึ้น
that fold, and then more
และพลังงานมืดก็จะแข็งแกร่งขึ้นมั่นคงขึ้น
dark energy will be more solidified, more established, and then our world
และโลกของเราก็จะยิ่ง ประสบปัญหาเพิ่มมากขึ้น
would be more in trouble. <laughs> My God, all the governments know, even the UN
โอ้พระเจ้า รัฐบาลทุก แห่งทราบดี รวมถึงองค์การสหประชาชาติ ด้วย
advises that we should
ก็ยังแนะนำว่าเราควร
eat less animal people meat.
กินเนื้อสัตว์น้อยลง
Why less? Just forget it altogether.
ทำไม น้อยลง ก็แค่ละเลิกมันทั้งหมดอย่าฆ่ามนุษย์หรือชาวสัตว์อีกต่อไป
Just don't kill anymore humans or animal people.
โลกของ เราก็จะกลายเป็น สวนเอเดนอีกครั้ง
Then our world will become Eden Again. So simple it is.
มันง่าย มาก
Don't even follow me.
ไม่ต้องติดตามฉันด้วยซ้ำ ขอ เพียงเป็นวีแกนและสันติสุขก็จะ
Just be vegan.
บังเกิด
Then peace will come. And if we have peace,
และถ้าเรามีสันติสุข
then we can be prosperous.
เราก็จะสามารถเจริญรุ่งเรืองได้
We can have happiness for all the families,
เราจะ สามารถ มอบความสุขให้กับทุก ครอบครัว
for all the children again,
และลูกๆได้อีกครั้ง เหมือนอย่างในสมัย
like in Eden's time.
ของเอเดน
If we don't kill,
หากเราไม่ฆ่าเลือดก็จะ ไม่หลั่งไหล
then blood will not be spilled. Then that blood karma will not be
และกรรมโลหิตนั้นก็จะไม่หลั่ง เปียกโชกถึงเรา
showering soakingly on us. On even
แม้แต่เด็กๆที่บริสุทธิ์ก็ตาม
innocent children, they have to
พวกเขาต้องร่วมรับ กรรม
partake of this collective karma
ร่วมกันและต้องทนทุกข์
and suffer. If the parents
ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ใช้ชีวิต อย่างดีงาม
do not live virtuously, then the children will learn the same
ลูกๆก็ จะเรียนรู้แบบเดียวกัน
from the parents.
จากพ่อแม่
And the teachers in the school
และคุณครู ในโรงเรียนและผู้ปกครอง
and the parents are the greatest influence on the children's lives,
เป็นผู้ที่มีอิทธิพลมาก ที่สุดต่อชีวิตของ เด็กๆและอนาคตของเด็กๆ
on the children's future. And if they don't make good examples,
และถ้าพวกเขาไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี
where would the children turn to learn anything good?
เด็กๆ จะหันไปเรียนรู้สิ่งที่ดีได้จากที่ไหน
And if the citizens are not good, then the government cannot govern.
และหาก พลเมือง ไม่ดี รัฐบาลก็ไม่ สามารถปกครองได้เช่นกัน
Also, the government will be fearful of their own citizens as well.
รัฐบาลก็จะ เกรงกลัวพลเมืองของ ตนเอง เช่นกัน และพวกเขาก็จะใช้นโยบายที่โหดร้ายต่อ
And so they will just put more brutal policies on the citizens, and unfairness, injustice will be
ประชาชนมากขึ้น และความไม่เสมอภาค ความอยุติธรรม จะแพร่หลายไป ทั่วประเทศ
rampant in the country. And that will infect the next countries, the neighbors'
และนั่นจะแพร่ กระจาย ไปยังประเทศต่อ ไป ดินแดนเพื่อนบ้านและทั้งโลก
lands, and the whole world. That's why our world has become like this.
เพราะเหตุนี้ โลกของเราจึงกลายเป็นแบบนี้ คุณสามารถเห็นได้
You can see it well.